คลิปนี้ผมจะพามาดูวิธีการผสมปูนคอนกรีตด้วยการใช้ปูนหนึ่งถุงเนี่ยเราจะใช้ทรายเท่าไหร่หินเท่าไหร่นะครับ เพราะว่า มีหลายท่านเนี่ยสอบถามเข้ามานะครับ ว่าจะผสมปูนครั้งหนึ่งเนี่ยหนึ่งถุงเนี่ยเราจะใส่ทรายเท่าไหร่หินเท่าไหร่นะครับ ซึ่งจริงๆนะครับส่วนใหญ่เนี่ยผมจะแบ่งผสมเอานะครับ เพราะว่าบางครั้งก็ใช้ปริมาณไม่เยอะนะครับ หรือบางทีเราทำงานคนเดียวเนี่ยการผสมแบบแบ่งผสมเนี่ยจะทำได้ง่ายกว่า แต่ถ้าสำหรับท่านใดต้องการที่จะผสมแบบครั้งเดียวหนึ่งถุงเลยเดี๋ยวเราลองมาดูวิธีการกันนะครับ ว่าเราจะมีวิธีการหาปริมาณทรายหรือว่าหินที่เราจะใส่เข้าไปผสมกับปูนหนึ่งถุงเนี่ยหรือว่าหนึ่งลูกเนี่ยต้องใช้ปริมาณเท่าไหร่นะครับ เชื่อว่าวิธีการที่ผมจะแนะนำในคลิปนี้นะครับ สามารถนำไปปรับประยุกต์ใช้หน้างานได้เลยนะครับ ซึ่งเป็นวิธีการที่เราสามารถที่จะหาด้วยตัวเองได้นะครับ ผมก็จะใช้วิธีการใช้งานตามด้านหลังถุงที่เขากำหนดมาเลยนะครับ โดยเขาก็จะบอกนะครับว่าการผสมปูนคอนกรีตแบบหยาบแบบทั่วไปเนี่ยใช้อัตราส่วนเท่าไหร่ ซึ่งในคลิปนี้ผมจะใช้แบบคอนกรีตทั่วไปนะครับ นั่นก็คือ หนึ่งต่อสองต่อสี่ นะครับ ตามที่ผมเคยผสมมาตลอดเลยนั่นเองนะครับ ทีนี้เนี่ยเมื่อเราใส่ปูนเข้าไปหนึ่งถุงในกระบะแล้วนะครับ เราเนี่ยยังไม่รู้ปริมาตรของปูนครับว่ามันเท่าไหร่ แล้วเราก็เลยจะไปหาปริมาตรของทรายกับหินไม่ได้นะครับ ดังนั้นเนี่ยเราต้องรู้ก่อนว่าเราเนี่ยจะใช้อะไรในการที่จะตักทรายหรือว่าตักหินนะครับ อย่างตัวอย่างวันนี้ผมจะเลือกเป็นบุ้งกี่นะครับ เพราะว่าเป็นวัสดุที่น่าจะใช้กันบ่อยอยู่แล้วในการตักทรายกับตักหินนะครับ ถัดมาเนี่ยเราก็จะเอาบุ้งกี่นะครับมาวัดหรือว่ามาตวงปริมาตรของตัวปูนของเราก่อนนะครับ ว่ามันได้กี่บุ้งกี่นะครับ ซึ่งผมลองวัดดูนะครับ ลองตักใส่บุ้งกี่ไปเนี่ยทั้งหมดเนี่ยที่ผมลองดูนะครับ มันจะอยู่สักประมาณสาม สามบุ้งกี่ครึ่งหรือว่า สามจุดห้า บุ้งกี่นั่นเองนะครับ อันนี้ก็จะเป็นตัวเลขแรกที่เราจะทำให้เราเนี่ยรู้ปริมาตรของตัวปูนหนึ่งถุงแล้วนะครับ ดังนั้นปูนหนึ่งถุงนะครับ ตรงนี้จะอยู่ที่ประมาณ สามจุดห้า บุ้งกี่นะครับ จากนั้นเดี๋ยวเราไปคำนวณหาปริมาณทรายกับปริมาณหินกันนะครับ วิธีการคำนวณก็ไม่ยากเลยนะครับ หลังจากที่เราได้ปริมาตรของปูนมาแล้วนะครับ ก็คือ สามจุดห้า บุ้งกี่นะครับ จากนั้นนะครับเราก็เอาปริมาตรของทรายเนี่ยมาคูณ สามจุดห้า เลยนะครับ มันจะได้เป็นต่อเจ็ดนะครับ อันนี้ต่อเจ็ดบุ้งกี่ แล้วก็ส่วนหินนะครับ ก็เอาสี่ไปคูณ สามจุดห้า มันจะได้ที่ สิบสี่ สิบสี่ บุ้งกี่นะครับ ดังนั้นอัตราส่วนในการผสมปูนในครั้งนี้นะครับ โดยการใช้บุ้งกี่เนี่ยมันก็จะได้เป็นนะครับ ปูน สามจุดห้า บุ้งกี่หรือว่าปูนหนึ่งลูกนั่นแหละนะครับ แล้วก็ใช้ทรายเนี่ยเจ็ดบุ้งกี่ แล้วก็ตัวหินเจ็ดบุ้งกี่นั่นเองนะครับผม เมื่อเราได้อัตราส่วนนะครับในการผสมปูนคอนกรีตหนึ่งลูกนะครับ ด้วยการใช้ตัวบุ้งกี่แล้วนะครับ ในการตักทรายใส่บุ้งกี่หรือว่าตักหินใส่บุ้งกี่นะครับ แนะนำว่าอย่าตักจนล้นจนเกินไปนะครับ เพราะว่าตอนที่เราตวง ตัวปูนเนี่ยเราไม่ได้ตวงจนล้นนะครับ ให้มันเป็นปริมาตรเท่ากันตอนที่เราตวงหนึ่งครั้งนะครับ อย่างทรายเราก็ตวงแค่พอดีแล้วก็ใส่เข้าไปให้ครบเจ็ดบุ้งกี่นะครับ แล้วเราก็คนให้ตัวทรายกับ ตัวปูนเนี่ยมันเข้ากันจนเป็นเนื้อเดียวกันนะครับ โดยวิธีการที่ผมแนะนำเนี่ยเป็นวิธีการที่สำหรับใครไม่เคยผสมปูนมาเลยนะครับสักครั้งหนึ่งนะครับเราแค่รู้ปริมาตรครั้งแรกในการผสมเนี่ยถัดไปเนี่ยเราก็จำตัวเลขที่เราหาได้ในจากการหานะครับไปเลยนะครับต่อไปเนี่ยเราไม่ต้องมาวัดหรือว่าหาปริมาตรแล้วนะครับเราก็จำตัวเลขว่ามันใช้กี่บุ้งกีนะครับทรายกี่บุ้งกีหินกี่บุ้งกีเนี่ยมาใช้ในการผสมครั้งถัดไปนะครับต่อปูนหนึ่งลูกได้เลยนะครับในส่วนของน้ำนะครับผมก็แนะนำว่าให้หาเป็นภาชนะที่เราสามารถรู้ขนาดได้อย่างเช่นเป็นถังน้ำนะครับใส่น้ำไปสักสองถังนะครับเราก็จะรู้แล้วว่าใส่น้ำไปสองถังเนี่ยมันทำให้ผสมปูนกับทรายหรือว่าหินเนี่ยได้พอดีนั่นเองนะเราก็จะได้จำไว้ว่าต้องใส่น้ำกี่ถังนั่นเองนะครับ สุดท้ายนะครับหลังจากที่เราผสมปูนกับทรายแล้วก็น้ำเข้ากันแล้วเราก็จะใส่ตัวหินนะครับในการใส่หินเนี่ยผมแนะนำว่าให้ค่อยๆใส่นะครับใส่สักสองบุ้งกีแล้วเราค่อยคนนะครับถ้าเราทำงานคนเดียวนะ แต่ถ้าใครนับทำงานกับเพื่อนหลายๆคนนะครับก็ให้คนหนึ่งเนี่ยคนก็ได้อีกคนหนึ่งเนี่ยก็ใส่ตัวหินเนี่ยเข้าไปเรื่อยๆจนครบสิบสี่บุ้งกีนะครับแต่ต้องบอกว่าจริงๆในคลิปที่เห็นเนี่ยผมมีการแบ่งผสมด้วยนะเพราะจริงๆอ่ะถ้าใส่หนึ่งลูกจริงๆนะครับมันจะเกือบเต็มตัวกระบะนี้เลยแล้วผมเนี่ยผสมคนเดียวไม่ไหวนะครับในคลิปเนี่ยผมก็เลยมีการแบ่งผสมให้ดูนะครับ ดังนั้นนะครับวิธีการนี้เนี่ยเราสามารถนำไปปรับประยุกต์ใช้ได้เลยนะครับว่าภาชนะที่เราจะใช้ในการ ตวงตัวทรายกับหินเนี่ยเป็นอะไรนะครับอาจจะเป็นถังเราก็ต้องใช้ถังเนี่ยไปหาปริมาตรของตัว ปูนก่อนว่าหนึ่งลูกเนี่ยมันได้กี่ถังแบบนี้นะครับเราก็ไปหาอัตราส่วนระหว่าง ทรายและหินนะครับในการที่จะผสมนั่นเองนะครับซึ่งวิธีการนี้สามารถมาปรับประยุกต์หน้างานของเราได้เลยนะครับจากนั้นเมื่อเราผสมเสร็จแล้วนะครับเราก็จะได้เป็นปูนคอนกรีตเนี่ยมาใช้งานนะครับไม่ว่าจะเอาไปเทพื้นหรือว่าเทในส่วนของฐานเสาต่างๆนะครับหรือจะไปทำเป็นตัวเอ็นทับหลังอะไรแบบนี้นะครับก็ขึ้นอยู่กับหน้างานเราสามารถที่จะเพิ่มน้ำเข้าไปนะครับเพื่อให้ปูนเนี่ยมันไหลมากยิ่งขึ้นก็ได้นะครับในส่วนของอัตราส่วนน้ำก็ขึ้นอยู่กับเราไปใช้ทำอะไรนะครับสำหรับคลิปนี้ผมก็มาแนะนำเพื่อเป็นแนวทางนะเผื่อท่านใดเนี่ยไม่เคยผสมปูนเลยนะครับแล้วอยากผสมปูนหนึ่งลูกจริงๆนะครับก็ลองดูวิธีการนี้ไปใช้ในการหาปริมาตรของตัวทรายและหินและน้ำได้นะครับผมสำหรับคลิปนี้ผมขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับหวังว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับใครที่เข้ามารับชมครับสวัสดีครับ